สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ FIVB เห็นแล้วมีปลื้มแน่นอนครับ ซึ่งเขาก็น่าจะรับรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ากระแสวอลเลย์ของคนไทยแรงมากอยู่แล้วจริงๆ เมื่อคืนจนถึงตอนนี้ ถึงแม้ว่าในรอบ 4 ทีมจะไม่มีสาวไทยผ่านเข้าไปเล่น แต่ล่าสุดแฮชแท็กวอลเลย์บอลหญิงก็ติดเทรนด์ทวิตของไทยนะครับกว่า 100,000 ทวิตไปแล้ว ซึ่งเข้าไปดูก็มีคนไทยพูดคุย ร่วมพูดถึงวอลเลย์บอลหญิงกันรัวๆเลยครับ ซึ่งเป็นผลดีมากๆเลยนะครับ ดีงามมาก ทั่วโลกได้เห็นแรงสนับสนุนและความชื่นชอบของคนไทย ต่อกีฬาวอลเลย์บอลหญิง จนติดเทรนด์ได้ขนาดนี้ ถือว่าไม่ธรรมดามากๆ นี่เลยครับ สิ่งที่ทำให้กองเชียร์ไทย พลังของชาวไทยที่สร้างความประทับใจให้แก่ FIVB และคนทั่วโลกนะครับ ถึงไทยจะไม่แข่ง แต่ก็ยังมีคนไทยที่พูดถึงกันขนาดนี้